สวัสดีเจ้า
ใส่นี่เนาะ
นี่วันนี้เราจะพามากินไอติมเมืองเมือง
เอาใส่บาตรดีกว่า
โบราณนะเจ้า
ไอติมคนห่ออย่างไอติมโบราณมันเอาเจ้า
โบราณ
เอาเอากะทิ
เออ
ใส่ได้หมดทุกอย่าง
ใส่ได้หมดทุกอย่าง
เลือกได้กี่หน้า ใส่ไปหมดแล้วแต่จะเลือกเอาเจ้า อ๋อใส่ได้หมดทุกหน้า
เออ
อ๋อ
ข้าวเหนียว
เนี่ยมันมีนี่ตามนี่เจ้า
หนึ่งสองสาม
เนาะอ่ะ โอ้ไทยเจ้าเป็นเต็มเต็มๆขอทายได้กันนะเจ้า
ไอติมบัณฑิต
เออ ไอติมบัณฑิตเลยนะ
อยากใส่กล้วยอะ
นี่นี่ไอติมบัณฑิต
เจ้าของร้านกันจบปริญญาเอก
บันดี นี่
น่า
นี่
เจ้าจื่อมาได้เกี่ยวกับเจ้า
อ๋อ ตัวนี้
ชื่อว่าดิษ จื่อมันดิมาได้เจ้า
อ๋อ
อยู่แถวไหน
อ่าให้คอยไปส่งเลย
เอากี่อันกี่อันเฮียบอกเอากี่อัน
กินไปก็ได้กันละ
สาม
เราเราแต่จะเอาเอาหมดก็ได้เจ้าวัน
เออ
เออเอารวมมีดดีกว่าเป็นอารมณ์มีด
ถ้าถ้าเป็นกล้วยเฮาใส่ได้กันนี่
ได้
ได้ไหม
ใส่ได้แต่ใส่อันที่
ใส่ได้มันนะ
ไอ้ครอบครัวมันเป็นธรรมดาเจ้าบอกใส่เพื่อเสิร์ฟ
อืม
จะใส่อันที่แห้งแบบขนมปังก็คืออย่างนี้เลย
หน้ามันคุณ
ตาบอกไปลบอยู่ผู้หญิงละ
อ๋อกึ่งโลนี่มันมีเครื่อง อ้าว
โอ้ยจะใส่หยัง
อ่ะ เอารีวิวหน่อย
มึงจะใส่อย่างมึงก็บอก
เออ
เป็นไง
ต้องอย่างนี้ขอมึง
เออ เดี๋ยวได้รีวิวได้เอากล้องมา
เอ้ยเสียงในฟิล์มขนาดเนาะ
เออใส่ดูพ่อเลยผมมึงอ่ะ
เออ
อันนั้นยา
อ่ะ เป็นไง เป็นไง
น้ำ อืม
ไอติมบัณฑิต
อร่อย
ร้อนๆเผ็ดๆแก้ด้วยเย็นๆ
โหอวบเลยร้อนร้อนเผ็ดๆอ่ะเพราะเราไม่เผ็ดคนมากินนะ
นี่เข้มข้นขนาดเลยฮะกะทิเข้มข้น
อืม
อร่อยเมื่อมันขนาดเลยอ่ะ
ระหว่างเขาใส่ ข้าวซุปอ่อนหน่อยเจ้า
อ๋อ เจ้าเป็นเต้เป้าสด
มันแบบมันขนาดเลย
มันขนาด
อืม
มันก็ต้องกิน
มันกะทิอ่ะ
โอ้นี่มันได้ตัดหญ้าดิอย่ามาได้กินนี่
อร่อย เออคุณลุง
มันไปโลกยาอย่างของต้น
อืมอืมรสชาติ
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
เป็นไงอร่อยมาก
อืมโอ้ไม่ใช่นี่
เออ เออ อย่างงี้
ไม่ต่อ
ไม่ได้หั่นเปิ้นนั่นอะจุบสักแหละ
ตัว
นี่ไงเรากินแบบกล้วยไอศครีม
บาท
ว้าว
นี่อยู่กล้องแล้วเธอไหม
เฮ้ยไปกินย่อยในรถ
ไม่
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไหน
มา
อันนี้พิดฝาเรียบร้อยนะเจ้าเนาะ
ไม่สายเลยครับ
เอากลับอีกต่างหาก
แต่แต่แต่เป็นกองกึ่งกิโลนั่นมีรสช็อกโกแลตแล้วก็ไอ้
กินในโลกก็ได้
อ๋อ
ชาไทยชาไทยกะทินะเจ้ามีสองรส
อืมพ่อแม่งความปลา
ได้เจ้าบ้านต้องขออยู่เกี้ยงหายคุณน่ะ
อ๋อ
อืม
มันคือคนดีๆค่ะก็นี่เป็นไง
นี่ใจแค่นี้ใจ
อ๋อ
อืม
อันนี้มาเคยพะเยาเหรอ่ะ
คุณว่าเจียงคำ
พวกไม่ห้าม
เสียงคำ
โอ้ยยังได้เนี่ย
ก็บ้านทะเบียนพะเยา
แต่มันก็เป็นของ
อืม
พะเยามันก็แต่มันบ่เข้าเขตพะเยาเด้อ
ตัวกำกำ
มันเป็น
กำกำ
อำเภอเชียงคำในจังหวัดพะเยายังไง
นอกๆมาเนาะ
กะทิเข้มข้นขนาดนั้นเนาะเจ๊ก้อยเนาะ
มันที่อร่อยมากเลยอะ
อืมกะทิอร่อยมากเลย
แดนนิวควีนพะเยา
เชียงไฮ้แหละเจ้า
เดี๋ยวคืนพะเยา
จะมานี่มาไม่ได้เกิดมากินนี่
น้ำเหนือร้านนี่แบบ
อืม
อร่อยแบบ
ไอศครีมมัน
เป็นร้านเล็ก ๆ แต่ว่าอร่อยมากไง
อืม
อืมไอติมแบบบ้าน
จะลงไปแล้วไหวตังในใจ
ฝากหน่อยเนาะ
อืม
ใครมาเชียงคำ
สี่ห้า
มาแวะได้นะคะ
ๆร้านอะไรนะ
ห้าร้อย
ร้อยสิบห้าบาท
ร้านมันไอติมบัณฑิต
อืม
ร้อย
อร่อยเข้มข้นจริงๆ
นี่ไง
โอ้
ถ้วยใหญ่อะถ้วยกี่บาทเนี่ย
อ๋อ นี่ถ้วยสามบาท
อืม
ฮอปปี้แขมสอง
เอาปิก
อันนี้
ปิก
กล้วยนี่สิบห้าบาท
ไป
แต่ว่ากะทิเข้มข้นมากเลย
พนักงานขับรถสตาร์ทรถสิ
ฝากหน่อยเนาะ ขอบคุณที่
อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวไอติมมันเดี๋ยวไอติมมันจะไหม้
ช่องอาวัน
เออ โอเค
โอเค
อืม